อะไรสีกอไก่ขอไข่ขอคน
อะไรสีอันนี้เหรอ
ขอคน
เฮ้ย ไฟดับ แล้วเราจะทำการบ้านยังไงอะไฟดับ
ไม่รู้ว่า
กลัวเปล่า พ่อแบงค์ว่าเราต้องมาทำเทียนกันแล้ว เนี่ยเดี๋ยวไฟมันจะดับอีกเราต้องรีบทำแล้ว
ใช่
อ้าว สวัสดีครับ วันนี้น้องบิงน้องไบร์ทก็ใกล้จะสอบแล้ว น้องบิงน้องไบร์ทต้องอ่านหนังสือนะ ของน้องบิงเนี่ยเขาให้วงกลมตามรูปภาพที่ไม่เหมือนใช่ไหม อันไหนที่ไม่เหมือนกับโจทย์อ่ะ
ใช่
น้องบิงก็วงกลมเลย
อันไหนตัวใหญ่
ใช่ อันไหน
อันนี้ได้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
ถูกต้อง บิงเริ่มเก่งแล้ว
อะไรสีกอไก่ขอไข่ขอคนกอไก่
อะไรสีอันนี้เหรอ
ขอคน
เฮ้ย ไฟดับ แล้วเราจะทำการบ้านยังไงอะไฟดับ
ไม่รู้ว่า
กลัวเปล่า เรามีเทียนหรือเปล่าเนี่ย
มี
มี
มีเทียนหรือเปล่า
มี
มี
พ่อโทรหาการไฟฟ้าก่อน ว่าทำไมไฟถึงดับ อีกนานไหม ฝ่าไฟจะมา ฮัลโหล การไฟฟ้าเหรอครับ ช่วย ช่วยรบกวนซ่อมไฟให้หน่อยครับ ไฟที่บ้านบิงไบค์อ่ะ ที่บ้านบิงไบค์ไฟดับ อีกสิบนาทีใช่ไหม โอเค น้องไบค์ไฟจะมาแล้ว ไฟมาแล้ว ตกใจเลยเหรอเมื่อกี้ เราเดี๋ยวไฟมันจะดับอีกอ่ะน้องไบร์ท
ไม่เอา
ไฟมันจะดับอีก กลัวเปล่า แล้วเราก็จะทำการบ้านไม่ได้ พ่อแบงค์ว่าเราต้องมาทำเทียนกันแล้ว ไว้ทำเทียนเหรอ เนี่ย เดี๋ยวไฟมันจะดับอีก เราต้องรีบทำแล้ว มาเรามาทำเทียนกันดีกว่า เราต้องทำเทียน พอไฟดับเราจะได้จุดเทียน เราจะได้อ่านหนังสือต่อ พ่อแบงค์โทรไปหาการไฟฟ้าไบร์ทเขาบอกว่าไฟมันจะดับอีก มีอะไรมั้งเนี่ยไหนรีวิวให้เพื่อนๆดูหน่อย
มีไฟสีแดง
เขาบอกว่าคือแว็กอะ
มีห้าสีพ่อแบงค์
คือแว็กเหรอ
แก้วหุยอันนี้ดีนะ เป็นแก้วจริงๆเลยนะ แตกได้
ไม่อยากเอาไปนี้
แล้วก็มีเชือกเอาไว้ใส่เป็น
ไม่ได้
เขาเรียกว่าอะไรอะฉนวนเนาะ
เป็นไส้เทียน
เป็นไส้ แล้วก็มีไม้เอาไว้
ได้เส้นเดียว มันงอ
เกี่ย เกี่ยไอ้เจ้าแว็กเม็ดแว็กเนี่ย ขั้นแรกเขาบอกว่า ให้เอาอันนี้ใส่ กะปริมาณเชือกก่อนนะ
อะไรพ่อทำแบบนี้ อันนี้อะไรพ่อทำน่ะ
สีเหลืองไว้ข้างล่างก่อนใช่ไหม แบ่งกันได้ไม่เป็นไร อันนี้ต้องให้ผู้ปกครองช่วยตัดนะ
โอ้มันกลัวหมด
อุ้ยสวยมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันหกยา ไปของนิ้งนะ
ของน้องไบร์ทเสร็จแล้วเป็นเทียนเอาไว้เอาไว้ใช้ตอนไฟดับ
หนู
ของน้องบิงอีกอันนึง เดี๋ยวแม่กิฟจะทำให้น้องบิงนะ อันนี้เป็นแก้วของน้องบิง แม่กิฟต้องรีบหน่อยนะ เพราะว่าไฟมันจะดับอีกแล้ว ใช่ เมื่อกี้เขาโทรมาบอกพ่อแบงค์ว่าอีกห้านาทีไฟจะดับ เราต้องรีบแล้ว
ทันไหมเนี่ย
แม่กิฟแม่กิฟ
ไม่เอานะสิบนาที
ฮะ เหรอ แต่เขาบอกมานะสิว่าไฟมันจะดับ เดี๋ยวพอจุดเทียนเสร็จแล้วเด็กๆอ่านหนังสือต่อด้วยนะ โอเค
ตอนใบตอนใบมองไปสีมันสวยมากเลยตอนมองชั้นล่างตรงเนี้ย
เหรอ
ของบิงเสร็จแล้ว
ตาสีมันเหมือนใส่รุ้ง
ว้า วบิงเสร็จแล้ว
มันเหมือนใส่รุ้งเลย
ให้หนูเหรอ
จะเสร็จยังแม่กิฟ ไฟจะดับแล้วนะ
มันเหลืออยู่ก็เลยใส่ให้
ไม่ได้นะแม่ ไฟจะดับแล้วนะ เร็วๆสิแม่ เร็วๆทำไม
ไฟดับไฟดับไฟดับ ทำไงดีอะทำไงดี
รู้แล้ว
เรามีเทียนใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวพ่อจุดเทียนให้ เด็กๆไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าเราเตรียมเทียนไว้แล้ว
อืมมองเห็นเลย
เฮ้ย เอ้า เทียนมันดับ เดี๋ยวก่อน
ว้าวมองเห็นแล้ว
ว้าสามอัน ทีนะเรามีไว้สามอันเนี่ย
อ๋อ
ของของแม่กิฟเริ่มติดแล้ว
หนูต้องยอมจิแล้ว
อุ้ย เริ่มติดยัง มันจะเป็นยังไงนะ เราจะอ่านหนังสือได้หรือเปล่า อุ้ย
โอ้ยกลับแล้
ทำไมอันนั้นดับอ่ะ
ว
พ่อของที่ใจติดจนเลยอ่ะ
เออ ติดสามอันแล้ว เย
เฮ้ย้สวยอ่ะ
หอมมาก
สวยอ่ะ โอ้ดูของไบร์ทดิมันเหมือนเป็นน้ำเลยอ่ะ
อุ้ยสวยงามมาก
สวยไหม
อุ้ยของแม่กิ๊ฟจะดับอ่ะ
อืมไม่ไฟมันไม่ติด
ของบิงก็ใช้ได้แล้ว หุย เราโชคดีนะ เรามีเทียนอ่ะ
สองสาม
ไฟดับก็ยังทำการบ้านได้อยู่ เนี่ย น้องบิงน้องไบร์ทพ่อแบงค์มีอะไรจะบอก สมัยก่อนน่ะ ตอนที่คุณปู่คุณย่ายังเป็นเด็กอ่ะ คุณปู่คุณย่าก็จุดเทียนแบบนี้แหละ ตอนที่คุณปู่คุณย่าทำการบ้านอ่ะ เมื่อประมาณ เจ็ดสิบปีที่แล้วอ่ะ
คุณย่ากับคุณปู่จะซื้อนี้มาเหรอ
ใช่ คุณย่ากับคุณปู่จะมีเทียนแบบหนึ่ง เขาเรียก
ใครซื้อให้อ่ะพี่เบลกับพี่เบสเหรอ
<laughs>
ใครซื้อให้อ่ะ
ก็คุณพ่อของคุณย่าซื้อให้
เหรอ
ใช่
อุ๊ย อืม
เฮ้ย
เย้
ไฟมาแล้
เย้
วเย้ไฟมาแล้ว
เย้
เย้
สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน เพื่อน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 ๆระวังนะคะตอนไฟดับต้องซื้อนี้มาด้วย
ใช่เราจะได้มี
ขับรถไปก็ได้นะคะ
โอเคถ้าไฟดับอ่ะถ้าบ้านใครไม่มีเทียนเก็บไว้อ่ะก็ซื้อแบบนี้ก็ได้เผื่อว่าไฟดับจะได้มีแสงสว่างจากเทียนใช่บ๊ายบาย